นะคะทุกคนอ่ะสำหรับความรู้สึกในการมาทำงานร่วมกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
จ้า
ตื่นเต้น
เออ
อ่ะกรี๊ดก่อนหนึ่งที ดีมาก
นี่บอกเลยว่าเป็นรายการที่มีแต่กระเทยค่ะ
เออ
เฮ้ย
เพราะว่า
โอ้โห
ก็นี่คือหนึ่ง
คนไหนเป็นกระเทยบ้างคะ
นี่นี่กระเทยกว่ากว่านี้อีก
ที่หนึ่ง
อ่า
นะ
เออ
เออ
และนี่ก็คือกระเทย
จริง
นี่ก็คือกระเทยเด็ก
รุ่นลูก
ไม่คือจริงๆ
ๆใช่ค่ะ
อย่างหญิงกับออฟก็ทำงานกันมานานแล้วจริงๆกับเกรซก็รู้จักกันแต่ว่ายังไม่เคยทำงานร่วมกันมา
ค่ะ
ใช
ก่อน ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับน้อง
่ ใช่ค่ะ
อย่างเป็นเรื่องเป็นราวสักทีใช่
ใช่ ก็อย่างที่บอกพอรู้ปั๊บดิฉันก็น้ำตาไหลนอนไม่หลับฝันร้ายไปหลายวันอยู่
ฝันร้ายเดี๋ยวกัน
เสียใจเสียใจ
ปุ๊บไม่แล้วนางนางส่งมานางส่งไดเรกมา
ดีใจดีใจ
ดีเอ็มมาหา
บอกว่า ได้ทำงานร่วมกัน่แล้วค่ะแม่
ใช
ดีใจที่
ว่ะ
ใช
ได้ทำงานร่วม
ซาน
่ ดีใจ
กัน
ก็นั่นแหละค่ะ
แต่วาไรตี้เรื่องอันนี้ก็คือแบบน่าสนใจยังไงบ้างคะลองแบบเล่าให้ฟังหน่อย
ก็สำหรับรายการจัดจ้านย่านวิภานี่มันเป็นแบบ
ค่ะ
มันเป็นรายการทอล์กโชว์ที่ทำให้เราอารมณ์ดี
ใช
ใช
คือเอาจริงๆแล้
่
่
วคือด้วยความที่เคมีของเราสามคนมันแบบ มันพอได้มีโอกาสมาเจอกันในวัน fitting อ่ะเรารู้เลยว่าทำงานออกมามันต้องสนุก
ใช
สนุกแน่ต้อง
แน่ๆ
่
มันมาก
อืม
คือเป็นรายการทอล์กโชว์ที่มากกว่าทอล์กโชว์
อืม
คืออะไรที่รายการอื่นไม่จัดเราจัด เพราะเราคือจัดจ้านย่านวิภา
ย่านวิภาอุ๊ยแต่เราก็รู้จัก
ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นรายการ talk ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพราะว่าอย่างทอล์กโชว์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเชิญเอ่อผู้ร่วมแขกรับเชิญมาแล้วก็
แขกรับเชิญมา
talk กัน แต่ว่าครั้งเนี้ยเราจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่า participate ระหว่างพิธีกรกับแขกรับเชิญอย่างเช่น อาจจะมีเอ่อจัดจ้าน challenge ร้องแข่งกับอ๊อฟ
อืม
อ่า
แสดงแข่งกับเกรซหรือว่าเต้น่แข่งกับหญิง
ใช
นี
อะไรอย่างเงี้ย
่
คือเราก็จะมีหลายช่องเอ่อเขาเรียกว่าหลายช่วงที่น่าสนใจมากมากขึ้นกว่ารายการ
อ่า
talk ธรรมดา
เสื้อผ้าก็จัดเต็มเนาะ
ใช่ค่ะ
จัด
เออ
เสื้อผ้าจัดเต็ม
เต็ม
เพราะ
เออ
ใช่
ว่าสตูเราหนาวมาก เดี๋ยวว่าคิวหน้าจะใส่ fur ละ
เออ
ถึงขนาดนั้นเลยค่ะ
เออเออ
ขนาดนั้นเลย
ก็คือสามคนก็จะเป็นจัดจ้านในสามแบบอะนะคะเริ่มจากพี่ออฟก็จะเป็น
ใช่ค่ะ จัดจ้านย่านค่ะศัลยกรรม
ได้ได้ได้ เดี๋ยว
จัดจ้านย่านศัลยกรรม
ย่านศัลยกรรม อยากให้ search Google ว่าดาราทำศัลยกรรมหญิงรฐาคืออันดับหนึ่งหนึ่ง
เอ้ย
Google จ้ะ
ขิงกันแล้ว
วันก่อนจัดจ้านย่านคลินิกด้านไหนคะวิภาวดีอันนี้คลินิกทองหล่อแล้วนิดนึง
เอาเรื่องจริง เอาเรื่องจริงจัด
เอาเรื่องจริง
มาของเราก็จะเป็นแบบว่าเออแนว
จ้านย่าน
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรแบบ
ว่าเขาก็เป็นตัวพ่ออันดับหนึ่งนะ
ตัวแม่สิให้เกียรติเขานิดนึง
อ๋อโอเค อ่าตัวแม่
ใช
อ่าตัวแม่
ตัวแม่เสียงพ่อ
่
เออ
ที่
<laughs> ตัวแม่เสียงพ่อและเสียงแม่ด้วยบางที
เออเอางงไปหมด ก็มีแต่งหญิงบ้างอะไร
เออ
อะไรแบบนั้น
บ้าง เขาก็เป็นตัวตัวท็อปของ
ใช่
อ่า
ของการร้องเพลง
ใช
ค่ะ
รวมถึงพี่หญิงก็เป็นตัวท็อปของการ
่ การเต
เต้น เป็น dancing queen
้น
perform ต่างๆ
perform ต่างๆ
perform ใช่
ของเกรซก็จะเป็นในส่วนของการแสดง
การแสดงร้องไห้สิคะเดี๋ยวนี้
อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็คือเป็นบ้า
อ่า
อันนี้คือเป็นบ้าแล้ว
ก็คือเรียกได้ว่าแขกรับเชิญที่มารายการเรานอกเหนือจากที่จะความรู้สึกเหมือนแบบมานั่งคุยกันที่บ้านเพื่อนแล้ว
ค่ะ อืม
ก็อาจจะมีการแบบว่าได้ทำอะไรพิเศษพิเศษที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนรวมถึง อาจจะเป็นพวกเราแก๊งก็ได
เออ
ใช่
เออ้
เพราะว่านี่ก็แกงหมด นี่ก็แกงโฮแกง
เออแกงป่าแกงอะไรก็
แกงเขียวหวานแกงป่าอะไรก็ว่าไป
ใช่
แล้วก็จะแกง
คือรับรองว่าจะได้คอนเทนต์ที่จะไม่เหมือนกับรายการอื่น
เออ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารายการอื่นอาจจะมีการนั่งทอล์กโชว์พูดคุยกันธรรมดา
ใช่
แต่ของเราจะเป็นการแบบ
ตีลังกา
อ่า
ไม่หรือบางทีหรือแบบ
คุณพูดแล้วนะคะ
หรือบางทีแขกรับเชิญที่เขามาอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นแบบว่า
คุณพูดแล้ว
challenge ต่างๆของเขาด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ คือ
ใช่ อาจจะมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ แล้วก็เกรซเชื่อว่ามันมีความ relax บางทีเราจะไม่ได้นั่งโซฟาอย่างนี้เราก็จะนอนคุยกัน
ใช่
อ่าอะไรแบบ
บ้าง
จะมีแบบ คือเซตของของรายการจะไม่ได้เป็นเก้าอี้อย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ ก็จะมีเป็น
อ่า
bean bag บ้างแบบเหมือนแบบถ้าแขกรับเชิญมันวัยเท่าๆกับเรา
จ้ะ
ใช
ก็อาจจะ
่
ก็อาจจะทำให้เซตมันรู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่ในห้องแบบห้องนั่งเล่นบ้าน
เออ
อ่าอะไรแบบนั้นครับ
เพื่อนหรือว่าถ้า guest เป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็จะเป็นเซตที่เป็นแบบทางการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จ้ะ
ใช่
ใช่
สำหรับการประเดิมเป็นพิธีกรแบบเต็มตัวครั้งแรกเทปแรกวันนี้แบบตื่นเต้นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นม
ตื่นเต้นมาก
ไม่เพราะ
าก
เนาะ
ว่าเราเราเห็นรายชื่อแขกรับเชิญแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบอุ้ยตายแล้วเราต้องสัมภาษณ์เขาเห
เออ
ใช
รอเพราะ
เออ
ใช่
่
ว่าเขาเป็นแบบอืม
แต่ละคน
แต่ว่าเรียกว่า
โอ้โหแม่คุณแบบ
อืม
เอออะ
คุณโปรยไว้นะ คุณโปรยไว้
สักหนึ่ง
ไม่คือคือ
เยี่ยมนะ
เออ
นอกเหนือจากความความน่าสนใจของรายการแล้วแขกรับเชิญที่เลือกมาในรายการเนี้ย ทุกคนก็แบบก็
ใช่
อืม
น่าสนใจมากอย่างเทปแรกเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าเหมือนเขามาสอนเราอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
เออ
ใช่เหมือนเขาเป็นแบบขั้นปรมาจารย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่า
ใช่ค่ะ
เราก็ตื่นเต้นมาก แต่ว่าก็คิดว่าคงจะได้แบบเทคนิคของเขาด้วยบวกกับเราก็อาจจะแบบแกล้งเขาด้วยแกล้งเขาด้วย
แต่ยังไม่บอกว่าใคร
คือเรียกง่ายๆคือเอาสนุกอะค่ะรายการนี้ดูรับรองว่าสนุกแล้วก็จะได้เนื้อหาคอนเทนต์ที่มันแบบแตกต่างจากรายการอื่น
อ่า
ใช
นอกจากรายการทอล์กโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
ใช่ค่ะ
รับรองว่าจะได้แบบพวกเราจะล้วงความลับออกมาให้ได้มากที่สุด
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่เป็นตัวพวกเราเองก็จะเหมือนการคุยกันเองก็จะเป็น
ใช
feel เหมือ่ นการคุยกันเพื่อนกันสบายๆอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมก็จะได้รับความ relax
อืมอืม
มากขึ้นสนุกมากขึ้นเข้าถึงได้มากขึ้น
เรียก เรียกได้ว่าช่วงเย็นของวันอาทิตย์เนี่ย ตอนห้าโมงเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะกับพวกเรา
ว้าวขายงาน
กดสามสิบสอง
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
กด สามสิบสองรอเลย
ขายงานเก่ง
ใครไม่จัดเราจัด
ใช่
เออ
จริงๆ
ค่ะ จัดจ้านย่านวิภาค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณนะคะ
คุณหญิงกับคุณอ๊อฟจะตีกันไหมคะ คุณคิดว่ายังไงคะ
เออ
ดิฉันเตรียมห้ามทับเลยในวันนี้
เดี๋ยวจะตีกัน เออ
ไม่
ทำงานกันมา
จริงๆ
หกเจ็ด ปีก็ไม่เคยตีกัน จะมาตีกันในรายการนี้ได้
เกตเอาอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวเราอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
ไม่อันนี้ก็คือนางดูแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายไหนชนะนางจะเตรียมไปอยู่ฝ่ายนั้น
เออ
ใช่
เออ
เออนางแบบ เนี่ยนางมีสองนะ ไม่ใช่สองเปียนะ
สองอ่ะ
สองหัว
หัว
นี่แหละคุณต้องดู ดิฉันทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะ
เออ
ค่ะ
คะ
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ค
ะอินเสิร์ตหน่อยนะ
นะคะ
่ะ
สนุก